สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นคุยก่อนเกมครับ คู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนอาร์เซนอลคืนนี้เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับผม วันนี้เราก็จะมาคุยก่อนเกมกัน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันนี้นะครับผมความพร้อมเนี่ยของทั้งสองทีม ฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยมีรายงานว่านักเตะอาจ มีอาการบาดเจ็บเนี่ย3คนครับ มีจูเลียนทิมเบอร์โมฮัมเหม็ดเอลเนนี่แล้วก็เอ็ดดี้เอ็นเคเทียนะครับ ส่วนของแมนยูเนี่ยมีหลายรายเลย ไทเรลมาเลเซียลาสมุทฮอยลุนเนี่ย มีรายชื่อกลับมาแล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูว่าฟิตหรือเปล่า อามัดเดียโลคอบบี้ไมนู ทอมฮีตัน เมสันเมาส์ ลุคชอ ลาเฟลวารานครับ คนที่น่าจะได้ลงวันนี้อาจจะเป็นลาสมุทฮอยลุน แต่ว่าคงมีชื่ออยู่ตรงมานั่งสำรองนะครับผม เพราะว่าเทนฮากเขาก็บอกแล้วว่าฮอยลุนนะเริ่มกลับมาซ้อม แต่ว่าก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าจะได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ ส่วนทางฝั่ง ผู้เล่น 11 คนที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้ฝั่งอาร์เซนอลเนี่ยคงใช้แผนเดิมนะ 4-3-3 ของมิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเป็นแผนถนัดของพวกเขาเลย ผู้รักษาประตูเป็นอารอนแรมเดลนะครับเซนเตอร์แบ็กเนี่ย น่าจะเป็นเบนไวท์ยืนคู่กับวิลเลียมซาลิบานะครับผมส่วนปีกแบ็กขวาวันนี้แบ็กขวาเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะเป็นโทมัสปาเตแบ็กซ้ายโทมิยาสุ แล้วก็กองกลาง 3 ตัวเนี่ยมีดีเคนไลท์มาตินโอเดกาดไคฮาเวตเนี่ยน่าจะได้ลงเหมือนเดิม ส่วนแนวรุก 3 คนเนี่ย น่าจะเป็นชุดที่ดีที่สุดของอาร์เซนอลก็คงเป็นกาเบรียลมาติเนลลี่กาเบรียลเจซุสบุกโยซาก้านะครับผม ส่วนฝั่งแมนยูแผนถนัดของเขาก็จะมี 4-2-3-1 ครับ คือเทนฮากเขาได้เกริ่นแล้วว่าแดนกลางเนี่ยก็คงใช้ชุดที่ดีที่สุดของแมนยูเขาบอกว่าชุดที่ดีที่สุดของแมนยูก็คือคาเซมิโร่ อิริเซนแล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับ เราไปเริ่มที่ผู้รักษาประตูกันก่อน ผู้รักษาประตูวันนี้อังเดโอนาน่าวันนี้พร้อมลงสนาม ส่วนเซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็จะมีวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับ น่าจะลงมาทำหน้าที่แทนราเฟลวาราน ส่วนเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายเนี่ยลิซันโดมาติเนสพร้อมลงสนาม แบ็กขวาคงเป็นอารอสฟันบิซาก้า เพราะว่าเดี๋ยวเดียโกดาโลเนี่ยต้องไปยืนเป็นแบ็กซ้ายนะครับแทนที่ลุคชอที่บาดเจ็บไปแล้วก็มาเลเซียที่ยังเจ็บอยู่ ส่วนเซอร์จิโอเลกิลอนเนี่ยที่ เซ็นมาใหม่เนี่ยผมคิดว่าคงเป็นตัวสำรองไปก่อน น่าจะยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในเกมนี้ แต่บางทีอาจจะได้ลงมาสัมผัสเกมในช่วงท้ายๆเกมนะอาจจะเป็นไปได้ กองกลางตัวรับ 2 ตัวคาเซมิโร่กับคริสเตียนอิลิเซนวันนี้พร้อม กองกลางตัวรุกบรูโน่เฟอร์นันเดสครับก็พร้อมลงสนาม ปีกขวาแอนโทนีคือผมว่าปีกขวาเนี่ยเป็น คนที่เล่นดีที่สุดของแมนยูตอนนี้ก็คงเป็นแอนโทนีนะถึงแม้ว่าจะไม่ถูกใจแฟนๆหลายคนนะแต่ว่าเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าปีกขวาของแมนยูที่ดีที่สุดตอนนี้มันยังเป็นแอนโทนีนะเพราะว่าซานโชเนี่ยยังไม่ได้เลยนะซานโชเนี่ยไม่ว่าจะไปขวาไปซ้ายหรือว่าเป็นหน้าต่ำเนี่ย มันดูติดๆขัดๆไปหมดเลยนะสำหรับเจดอนซานโชปีกซ้ายวันนี้เป็นใครไปที่ไหนไปไม่ได้เลยก็คือมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับกองหน้าตัวเป้าวันนี้ผมคิดว่าเทนฮากก็คงจะยังใช้มาร์ซิยาวอยู่เป็นกองหน้าตัวเป้านะ แล้วก็มีลาสมุสฮอยลุนเป็นตัวสอดแทรกนะครับผมสำรองของแมนยูก็ มีตัวที่ซื้อมาใหม่อย่างเซอร์จิโอเลกิรอนนะครับมีภาพถ่ายว่าซ้อมกับทีมแล้วแล้วก็ มาที่ลอนดอนด้วยนะครับแล้วก็ลาสมุสฮอยลุนก็เหมือนกันนะครับผม สถิติ 5 เกมหลังสุดที่ทั้ง 2 ทีมเจอกันนะเอาเป็น 5 เกมที่ไปเล่นเอมิเรตสเตเดียมก่อนแมนยูไม่ชนะเลยนะครับ 5 เกมเป็นการเสมอ 1 ครั้งแล้วก็แพ้ 4 ครั้งนะครับ ก็เรียกได้ว่าสถิติแย่มากในการไปเยือนเอมิเรตสเตเดียมส่วนสถิติ 5 เกมหลังสุดทั้งไปและกลับเนี่ย แมนยูเนี่ยเป็นฝ่ายที่ชนะ 2 ครั้งอาร์เซนอลชนะ 2 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 1 ครั้งครับคือสถิติถัวๆกันนะคือบ้านใครบ้านมันไปเล่นบ้านอาร์เซนอลอาร์เซนอลก็ทำได้ดีกว่ามาเล่นบ้านแมนยูแมนยูก็ทำได้ดีกว่านะครับสถิติในช่วงหลังๆก็พูดง่ายๆคือวันนี้ไปเล่นบ้านอาร์เซนอลอาร์เซนอลก็เป็นตัวนะครับของอาร์เซนอลเนี่ยพรีเมียร์ลีก3เกมล่าสุดที่ลงเล่นเนี่ยยังไม่แพ้ใครเลยนะครับเป็นการเสมอ1ครั้งแล้วก็ชนะ2ครั้งครับเกมเปิดสนามอาร์เซนอลเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ 2-1 นัดที่2อาร์เซนอลเอาชนะคริสตัลพาเลซไปได้1ขอไปครับคริสตัลพาเลซไปได้1-0ครับส่วนนัดที่3เนี่ยอาร์เซนอลเสมอกับฟูลแลม2-2นะครับ เอาล่ะส่วนแมนยูเนี่ย3เกมหลังสุดก็ไม่ได้แย่นะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนัดแรกเอาชนะวูฟแฮมตัน 1-0 ด้วยฟอร์มที่กระท่อนกระแท่นมากส่วนนัดที่2ไปเล่นบ้านสเปอร์เล่นดีกว่าสเปอร์อยู่ช่วงนึงแต่ว่าก็โดนสเปอร์ยิง2ลูกแล้วก็แพ้ไปนะครับในเกมนั้นส่วนเกมที่3เนี่ยโดนนำก่อน 2-0 ก่อนที่จะพลิกกลับมาชนะ 3-2 ในเกมที่เอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเกมล่าสุดได้นะ ก็ถือว่ากลางๆฟอร์มของแมนยูช่วงนี้ แต่อาร์เซนอลยังผมยังมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยยังเป็นต่อแมนยูอยู่ ทั้งในรูปเกมทั้งความพร้อมของนักเตะแล้วก็ฟอร์มช่วงหลังๆนะครับ ก็อาร์เซนอลเป็นต่อ เรามาทายสกอร์กันเลยดีไหมสกอร์เนี่ยผมคิดว่า เอาเป็นแบบแมนยู เราเข้าข้างแมนยูหน่อยนะแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะบุกไปถึงขั้นชนะนะถ้าชนะนี่คือปาฏิหาริย์แล้ว เป็นแมนยู บุกไปเสมอแล้วกันนะครับ เสมอ3-3เสมอสุดมันเลย3-3ยิงกันเละเพราะว่าช่วงหลังยิงกันเยอะนะครับก็จะประมาณนี้เอาล่ะก็จะประมาณนี้สำหรับคุยก่อนเกมของเราในวันนี้ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ช่วยหน่อยครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องToNCeหน่อยนะครับที่สำคัญที่สุดคือการกดไลค์คลิปนี้เพื่อที่คนอื่นๆจะได้เห็นคลิปของผมมากยิ่งขึ้นครับยังไงก็ฝากด้วยส่วนคลิปในวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับไปแล้ว